สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรพรชัยนินนะคะ ตอนนี้ก็เป็นรอง Vice President นะคะ Senior Vice President บริษัทอาริยา Property นะคะ แล้วก็เรียนปริญญาเอกอยู่ที่ม.เกษตรศาสตร์นะคะ สาขา Sport Management แล้วก็เป็นกรรมาธิการตำรวจสภาสภาค่ะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสดีมากแล้วก็ถือว่าบุญสัมพันธ์นะคะ ได้มาได้มาร่วมพิธีนะคะ สวดนพเคราะห์นะคะที่วัดอินทร์แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันครบรอบนะคะมรณะของสมเด็จพระพุทธพระพุทธจารย์โตนะคะ ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีค่ะ ก็ตั้งจำความได้ว่าตั้งแต่เด็กจนโต คุณแม่ก็สอนให้สวดมนต์ไปวัดปฏิบัติธรรม ตักบาตรทำบุญทุกวันพระทำวัดเช้าวัดเย็นนะคะ แต่บทสวดมนต์หนึ่งที่อ้อสวดมนต์ทุกวันตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ก็คือบทชินบัญชรนะคะของพุทธจารย์โต ก็ทุกครั้งที่เรารู้สึก ไม่สบายใจหรือประสบปัญหาอะไรต่างๆนะคะอ้อสวดทุกครั้งบางวันก็สามบท ถ้ามีเวลาก็เก้าบท ถ้ามีเวลาก็สวดทั้งก่อนนอนแล้วก็ตื่นมานะคะสำหรับ การสวดมนต์ของอ้อค่ะ อ้อรู้สึกว่าบทสวดมนต์ชินบัญชร เวลาเรามีอะไรที่ไม่สบายใจ มีอะไรมากระทบใจ เรามีปัญหา ทุกอย่างเหมือนกับว่าถ้าเราสวดปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ อุปสรรคต่างๆ มันเหมือนจะคลี่คลาย เราก็จะได้พบคนที่มาช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อ้อมั่นใจก็คือเราจะได้รับความเมตตามหานิยม หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าหรือว่าเพื่อนฝูงอาจารย์ที่เราต้องเกี่ยวข้องกับทุกคน เขาจะรักเมตตาเอ็นดูเรานะคะ แล้วก็เราก็จะโชคดีนะคะ เหมือนมีโชคมีลาภอย่างมหัศจรรย์ อันนี้คือสิ่งที่อ้อทำปฏิบัติประจำตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงทุกวันนี้นะคะ วันนี้ก็คิดว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่เราปฏิบัติ แล้วก็เราได้สวดมนต์ ชินบัญชรนะคะ ด้วยด้วยบารมีของพุทธจารย์โต อ้อก็ถึงได้มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยค่ะ